ค่ะ ส่วน พี ที ประจวบ เอฟ ซี เนี่ย ก็จะเปิดบ้านต้อนรับ
อันเนี้ยถ้าแกจะเอาไปเลี่ยมแล้วใส่กรอบบอกแกเด้อฉัน
การมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้เวลา
ฉันจะ ฉันขอซื้อ
หกโมงเย็นนะคะ
ถ้าแกจะเอาไปเลี่ยมอะนะ
อย่างที่นายได้เกริ่นไป
ซื้อกรอบไป
ตั้งแต่ เข้าในช่วงที่สองเลย ตั้งแต่ต้นเลยว่าไฮไลท์เกมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราจะต้องมาพูดถึงในนาทีที่ แปดสิบหก กันหน่อย
ถ้าใครบอกเกนะรุ่นเนี้ยบอกโอ้
ว่าทำไม เกิดการเปลี่ยนคำตัดสิน
อย่าไปพูดถึงแล้ว
จากใบเหลืองมาเป็นใบแดง
หายอายุ
กรรมการยึดหลักอะไรนะคะต้องขอย้อนเล่าถึงนาทีนี้กัน
อายุเราอายุลูกอยู่ไปเท่าไหร่แล้ว
อืม
อีกครั้งหนึ่งในนาทีที่แปด
เออ
ที่อภิชาติเย็นหมาเนี่ยเขากำลังเลี้ยงบอลพุ่งไปละอยู่ที่กลางสนาม แต่คำว่ากลางสนามที่ว่าจะเห็นได้ว่ายังอยู่ในแดนของทางพีทีประจวบเอฟซีนะคะค่ะ
ก็จอยจะไปรับกับมือเลยนะน่ะ
ยังไม่เลยครึ่งสนามไปนะคะ
อืม
เออ
เห็นไหมคะตรงกลางสนามอ่ะยังไม่เลยไปนะ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยอ่าแน่นอนจักรพันธ์ไพสุวรรณกองหลัง
ไอ้ห่ามัน
เล็งแต่ผ่านท่านเลยแล้วเราอ่ะ
พีทีเนี่ย ดึง
อืม
อภิชาติล้มลงลงไปนะดึงเสื้อไปไอ้เรื่องฟาวล์มันฟาวล์กันแน่ๆฟาวล์กันเห็นๆแต่ไม่ต้องเถียง ค่ะ ซึ่งคุณคุณกฤษภูมิมีศรีดามีศรีเดชาในผู้ตัดสินอ่ะเขาก็มองว่าเออ จังจังหวะนี้อ่ะเป็นใบเหลืองไปนะเพราะว่าเขามองว่าเนี่ยยังมีผู้เล่นพีทียังเหลืออยู่หนึ่งคนนะก็คือไรฮัน
เอาแล้วหมวกคุณได้ขายใครไปอ่ะ หมวกก็จ้อยอะที่ให้
อ๋อไอ้คนนั้นไอ้คน
วิ่งมาไกลๆจากทางซ้ายของจอ
คนมาจากสุรินทร์นั่นเสียใหญ่นะ
ฮะ
อ่ะจังหวะนี้นะคะ
เสียใหญ่เลยเขาให้เขาให้ตังค์เมีย
ว่า บอลไปวิ่งไปละ
เมียผมพันเนี่ย
ดึงแต่ทาง
เออ
ให้เฉยๆอ่ะผมก็เลยให้หมวกเขาไป
ซ้ายวิ่งมาแล้วเหมือนยกมือขึ้นมานะคะคุณไรฮัน
โอ้หาไม่ได้แล้วนะ
วิ่งมาละ
เขา
น่ะ
เขามีโอกาสที่จะเข้าสกัด
ชอบใจอ่ะนะ
เออ
ก็มองว่าเออไม่เข้ากฎ drop goal นะเพราะว่า
หาไม่ได้แล้วนะหมวก
เขาให้ตังค์เฉยๆนะพันหนึ่งอ่ะไม่เขาไม่ได้
คุณจักรพันธ์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้เล่นคนสุดท้าย
ไอ้ค่าพระตั้งหาก
ค่ะ ประมาณนี้เขามองแบบนี้ในกรณีคุณกฤษภูมิมองในครั้งแรกเขามอง
จะให้อะไรมั่งเขาไหนกาให้หลายๆอย่างเนาะ
ถือว่าเออเรื่องการป้องกันการเป็นประตูหรือป้องกันโอกาส